ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกองทัพเรือก่อนนะคะ
อืม
ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นมา
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ วัตถุประสงค์เรานะคะอันดับแรกเลยคือเพื่อสุขภาพ
อืม
นะคะเพื่อสุขภาพของประชาชนแล้วก็ของพวกเราเอง
ครับ อืม
ที่จะมารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะเรามีหญ้าทะเล
อืม
ตรงนั้นมีหญ้าทะเลแล้วก็เป็นการอนุรักษ์พยูน
อืม
เชิญชวนนะครับประชาชนที่สนใจ ในเรื่องของการออกกำลังกาย ในครั้งนี้เนี่ยนอกจากการที่เราได้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพแล้วเนี่ยยังได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอนุรักษ์ แนว
แนว
สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ร่วมในการที่จะ
หญ้าทะเลใช่ค่ะ
ได้สนับสนุนกิจกรรมของเด็กๆที่กองทัพเรือดูแลอยู่นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น กุศลสำหรับประชาชนที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้นะครับ